สุจินดา เชิดชัย เจ๊เกียว ผู้ได้รับการยกย่องเป็นเจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทย เสียชีวิตอย่างสงบในวันที่ 27 กันยายน 2568 โดยมีอายุถึง 89 ปี ซึ่งจะจัดพิธีให้บริเวณอู่เชิดชัยอุตสาหกรรมเป็นเวลา 7 วันสิริอายุ 89 ปีรายงานว่ามีอาการโรคไตวายเฉียบพลันพร้อมรายละเอียดความเสียชีวิตก่อนหน้านี้ที่ครอบครัวและท่านร่วมมือกันดำเนินการตามลำดับขั้นตอนที่กำหนด ทางด้านนายสุรวุฒิเชิดชัยอดีตนายกเทศมนตรีนครราชสีมาอดีตประธานบริษัทเชิดชัยคอร์ปอเรชั่นจำกัดกล่าวถึงการเสียชีวิตของเธอที่โรงพยาบาลกรุงเทพโดยมีประวัติการรักษาตัวประมาณ 10 วันและต่อมาถึงโรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่รักษาตัวเพียง 2 สัปดาห์จนกระทั่งส่งตัวไปรักษาต่อ ทั้งนี้จะมีการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา 17 นาฬิกาและรดน้ำศพวันที่ 29 กันยายน 2568 ที่อู่เชิดชัยอุตสาหกรรมหลังจากนั้นจะจัดพิธีสวดอภิธรรมศพเป็นเวลา 7 วันซึ่งจะเก็บศพไว้ก่อนโดยท่านร่วมมือกัน ขณะนี้ร่างของเธออยู่โรงพยาบาลกรุงเทพกรุงเทพมหานครพร้อมเคลื่อนร่างออกจากกรุงเทพ 10 นาฬิกาซึ่งจะเดินทางกลับมาอู่เชิดชัยอุตสาหกรรมในช่วง 14-15 นาฬิกาวันที่ 29 กันยายน 2568